เขาคุยด้วยอ่ะ
อืม
นั่งเลยสักพักหนึ่งปัดออก แล้วสักพักหนึ่งก็ปัดมาอีก
อืม ไม่ใช่คือถ่ายดูสาวคนนู้นคนนี้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจแยะนี่เขาเข้าใจนะภาษาไทยเฮ้ยเข้าใจแยะ
เข้าใจมาเข้าใจมา
เขาเข้าใจเขาเข้าใจเมื่อกี้
เออเออ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมใช่ใช่ค่ะเข้าใจค่ะ
วันนี้มาเหมือนฮาเลมเหมือนกันนะดูดิ
เออมันอะไรไม่คือผมต้องผมดีใจมากเจอน้องๆรู้ป่ะว่าไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
ดีใจมาก
เรื่องง่ายที่ได้เจอเลย
ดีใจมาก
เราดีใจ
อยากรู้ว่าไปเอาเขามาได้ยังไงอ่ะ
ผมก็คือติดตามน้องๆใน TikTok แล้วก็แบบดูแบบใครแบบน่ารักมีความสามารถเก่งๆเลยแล้วก็แบบเข้าไป
ก็ชวน
คุยกันเออน่ารักร้องเพลงเก่งนี่น่ารัก
นี่เริ่มจาก PK ป่ะหรือไม่ใช่
คุย ไม่ผมจะไม่ได้เน้น PK ตรงผมเข้าไปคุยแต่ว่ามันไปเข้าไปชนหน้ากันเวลาเรา PK คือผมเข้าไป PK เพื่อให้มันมีเวลาออกเฉยๆ
แต่นี่ไม่ PK เลยอ่ะ PK ไม่เป็น
เออ
ขอไม่เป็นอ่ะ
ให้มันต้องมาขอแล้วนะเล่นเฉยๆพอละสนุก
มี
ได้เดี๋ยวผม3 นาทีเข้าไปฟังนุ่นเดี๋ยวผมออกมา
โอเคบอกเขาด้วยเลยว่าทำเพลงให้ด้วย
나랑 마마
ทำเพลงให้บ้างสิ
มีความสุข나랑 마마มีความสุข
ตลก
หรือเพราะแบบร้องไม่เพราะก็ได้
เอาอย่างไงก็ได้ให้มันร้องเพราะอ่ะแต่ขอตลก
เอาตลก
ไอ้นะ
ไม่เดี๋ยว
แต่เอาตลกได้ปะเอาแบบให้มันฮิตเอาสักท่อนหนึ่งอะ ไม่สวย
แล้วปล่อยปีใหม่นี้อ่ะ
อยู่ก็สวย อยู่สวยเหมือนกัน
Why you tall? Why you very very tall and why you skinny and why you สวย
Tall? How tall? My mom, oh, my mom so beautiful and tall.
Oh, where are you from?
ต่างจังหวัดภาษาอังกฤษมันอะไรวะ Bangkok Bangkok yeah
100%.
yeah
อุ้ยจริง
Oh.
จริง
อุ้ยอุ้ยมากมากเฮ้ย
จริง
สวยสวย
เอาสวยมากๆเสียงดีมากๆเนี่ย
โอ้ noise เสียงดีมาก
Can you try แบบ try มา
ๆ
one two three เพีย
เสียงดีมากๆเพียงนะ
งรัก เพียงรักมาร้องไงวะ
เพียงละ
เพียงรักมาก
ลงเพลง
You
อยู่เต็มหัวใจ
โอ้ ทุกคนเสียงโคตรดีอ่ะ
เรียงรู้ มีใครจะมารับเอาไว้
อยากรู้ มีใครเธอมารับเอาไว้
สวยสวย
จัดสวย
สวย
จัดสวย
อยู่สวยมาก
สวยพอแล้ว enough โอเค
อะไรอะอะไรอะ
ตลกตลก
ตลกตลก
ทุกคนบอกว่าเนี่ยตลก
บอกว่าตลก ตลกตลกปะสวยสวยตลก
สวยบัตรตลกตลกบัตรสวย
ตลกปะสวยสวย
ตลก
ตลกปะสวย
ตลก
คุงขิงเข้ามาอุ้ยทำยังไงดีวะให้มันเห็นแบบทุกคน
หนูจะสิงพี่จีน่า
할머니
ฮึบ
ฮึบ
อ่ะ
มีใครจะมารับเอาไว้
จะมารับเอาไว้
ยืนอยู่คน
คนเดียวได้ยินไหม
เดียวได้ยินไหม นี่จุ๊บปากเหมือนเขาบ้าง
ยัง ยังไงนะยังไงนะ
เดี๋ยวรอ
มั่ว
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีอุ้ยอุ้ยนี่ไงหันมา ทางนี้ทางนี้ เกือบจุ๊บหนู เล่นสนุกละ
เออ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อายุเท่าไรคะ
30
อุ้ย
จริงจริง You I why so slow?
No. You
Celebrity in Thailand
I ฉัน28ปีค่ะ
18 ปี
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ 28
28
ไม่ใช่ไม่ใช่
28ปีค่ะอืม
อ๋อ
อันนี้
จริง
23
22
22
Baby baby.
Baby
10 ปี32ไม่ใช่ อันนี้25
พี่จีน่าและน้องๆของ
สวยทุกคน
พี่จีน่าและน้องๆของเขา
ว้าว
น่ารักมาก
สวยมากอ่ะเพียงเพียงอ่ะ one two three
เพียง
ๆความรัก
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่เต็มหัวใจ
อยาก
ชาเย็น happy
Yeah.
You ชาเย็น
Yes ดีใจมาก
ชาเย็น go tomorrow.
ๆอืม
아 sad.
Your name, what's your name?
ฮาจอง
하정.
ฮาจอง
하정.
ฮาจอง
My name is
อันนี้ฮาจัง
You ชาเย็น
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนั้น
อันนั้นฮาจอง อันนี้ฮาจัง ตลก is mean ตลกฮ่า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 
เอานี้
อีเวง
อุ้ยอุ้ยพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ accept accept accept
ฮะ
พี่ไม้พี่ไม้
พี่ไม้
พี่ไม้คะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ขุงขิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขุงขิง
ค่ะ
จีน่าค่ะพี่ไม้สวัสดีค่ะ
อ๋อรู้พี่รู้ว่าพี่จีน่าแต่ว่า
แต่ว่าหนูกำลังไลฟ์กับ
ข้างหลังนี่คือ
อันนี้น้องๆจากเกาหลีค่ะ ชื่อฮาจอง
อ๋อ
ชาเย็น
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชาเย็น
อ๋อนี่รู้จัก